นิทานอีสปเรื่องสองพี่น้อง ชายคนหนึ่งมีบุตรสองคนเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนเด็กชายมีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลามาก ส่วนเด็กหญิงมีหน้าตาธรรมดา วันหนึ่งสองพี่น้องเล่นกันอยู่ในบ้าน และได้วิ่งเข้าไปในห้องของมารดาที่มีกระจกบานใหญ่อยู่ในห้องเพื่อที่จะมองเห็นได้ทั้งตัว สองพี่น้องไปยืนหน้ากระจกและได้เห็นตัวเองเป็นครั้งแรกพี่ชายจึงพูดว่า ข้าช่างมีหน้าตาหล่อเหลาอะไรเช่นนี้ ส่วนเจ้าช่างมีหน้าตาธรรมดาเหลือเกิน ไม่เหมือนข้าเลย หยุดนะเจ้าว่าข้าข้าจะไปฟ้องพ่อว่าเจ้าด่าข้า น้องสาวเมื่อเห็นว่าหน้าตาของตนเองไม่ดีเหมือนพี่ชาย จึงมัวหมากรีบไปฟ้องพ่อว่า ท่านพ่อพี่ชายว่าข้าหน้าตาไม่ดี โถ ลูกอย่าร้องไห้ไปเลยมาหาพ่อทั้งสองคนเลยเจ้าเป็นผู้ชาย มีหน้าตาที่หล่อเหลาแล้วควรจะต้องเป็นคนดีให้สมดั่งหน้าตาของเจ้าเอง ส่วนเจ้าจงทำความดีเถิดลูกสาว เจ้านั้นคงเป็นคนอ่อนหวานมีเมตตากรุณาเพื่อเสริมความงามให้เจ้าแค่นี้พวกเจ้าทั้งสองคน ก็มีหน้าตาและกิริยาที่งดงามแล้วล่ะลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนงามควรงามที่น้ำใจไม่ใช่แค่เพียงใบหน้า พุทธภาษิตนามมนุนยังกุทาจนัง ในการไหนๆก็ไม่ควรกล่าววาจาไม่น่าพอใจ